สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาวาด raccoon เราก็เริ่มจากวาดหัวกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็วาดเส้นตัดกึ่งกลางของใบหน้า จากนั้นวาดจมูก แล้วก็ปาก ให้ดูยิ้มนิดนึง จากนั้นวาดหู หูสามเหลี่ยมนะคะ แต่ปลายของหูจะโค้งมนนะคะ วาดหูแบบที่วาดแมวเลยก็ได้ แต่ใหญ่กว่าหูแมวหน่อย มีหูด้านในด้วย วาดหัวนะคะ จากนั้นวาดลายของส่วนหัว คล้ายตัว วี นะคะ แต่ว่ามีความโค้งตามแบบเลย จากนั้นวาดลายตรงส่วนตา จะโค้งเป็นตัว ยู หางยาว ตามนี้เลยนะคะ จากนั้นวาดตา ตากลมๆเล็กๆ ปกติแล้วแรคคูนจะมีดวงตาเล็กๆนะคะ หรือถ้าใครชอบตากลมๆโตๆแบ๊วๆก็ได้นะ วาดได้เหมือนกัน ตรงส่วนแก้มก็จะมีขนฟูๆนิดนึง จากนั้นวาดตัว ลำตัวของเขาวาดลงมาเป็นสามเหลี่ยมก่อนก็ได้นะคะ เราจะวาดให้เขาลำตัวเอียงเล็กน้อย วาดแขน เราก็ร่างลงมาก่อน ปลายมนๆ แล้วเราจะมาใส่นิ้วให้เขาทีหลัง วาดแขนอีกข้างหนึ่ง วาดลำตัวลงมา แล้วก็วาดขานะคะ เราจะวาดให้เขายืน ยืนเอียงเอียงนิดนึงนะ วาดขาของเขาเราก็ใส่เท้าด้วย ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเราก็มาใส่นิ้วมือให้เขา ครบทั้งห้านิ้วเลยลงน้ำหนักให้ชัดเจนขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมองกันไม่เห็นเนาะ เราก็ใส่นิ้วเท้าให้เขาด้วย แล้วก็วาดหาง หางของแรคคูนจะหนาๆหน่อยนะคะ แต่ไม่ถึงกับฟูนะ แล้วก็หางยาว ยาวๆหน่อย มีลายที่หางด้วยนะคะ ขาวดำ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาลงหมึกกัน เริ่มจากส่วนหัว ตามด้วยหู หูทั้งสองข้างเลย ไปที่แก้ม มีขนตรงแก้มด้วย ทั้งสองข้าง วาดตา ตากลมๆเล็กๆ จมูก จมูกสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็ปาก วาดลายตรงส่วนหัวของเขา แล้วก็ลายตรงส่วนตาทั้งสองข้างค่ะ ตามสเก็ตเลยนะ ใส่หนวดให้เขาด้วย สั้นๆ เพราะว่าจริงๆแล้วแรคคูนจะมีหนวดที่ยาวนะคะ แต่เป็นการ์ตูนเราก็วาดสั้นๆก็ได้นะ จะได้ไม่บังส่วนของตาด้วย เราจะได้เห็นชัดๆ วาดแขน ใส่นิ้วมือให้เขาด้วย ห้านิ้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ ตัว วาดตัวลงมา จนถึงขาเลย ทั้งสองข้าง วาดตามแบบนี้เลยนะคะ ใส่นิ้วเท้าให้เขาด้วย วาดหาง ตามสเก็ตเลยนะคะ ตรงปลายจะมนหน่อย ใส่ลายเข้าไปด้วย ลายสีดำ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมหูด้านใน มีขนด้านในของหูด้วยนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ แรคคูน